สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำพร้อม แล้วก็ทุกคนที่เป็นมือกลองนะครับ น้องๆรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นหลายครับ มื้อนี้ครับผมหนุ่มไหมไทยนะครับ เอ่อ สิว่าอดีตก็ได้เนาะ เป็นมือกลองของพี่ไหมนะครับ มาทั้งเบิด ตอนที่ตีอยู่นั่นประมาณสิบปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เลิกตี แขวนนวมเนาะ ใช้ภาษาแบบบ้านๆแขวนนวม แล้วก็มาทำ มาทำซาวด์นะครับ ทั้ง อ่า outdoor และในห้องอัดนะครับ ตอนนี้คือกำลังศึกษาครับ เพราะว่าเรื่องทำซาวด์นี่คือบ่ได้มีพื้นฐานมา บ่ได้เรียนมาเลยนะครับ สิบ่คือจั่งผมตีกลอง ตีกลองนี่คือก็พอได้เรียนแหน่อยู่ ได้ฝึกได้ฝนแหน่กับ เอ่อ อาจารย์ที่สอนมานะครับ แล้วก็ครูพักลักจำนำนะครับ อันนี้เว้าตรงตรง ตอนนี้ผมอยู่วงไหมไทยได้ทั้งหมดสิบสี่ปีครับ ตั้งแต่ปีสี่เก้าตอนนี้ปีหกสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนาน ยาวนานนะครับ มื้อนี้ที่ เอ่อ ผมได้โพสต์บน Facebook ไว้แล้วว่า ที่จริงเนี่ย คนเรามีดีคนละอันคนละอย่างนะครับ บ่มีผู้ใดเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงจะบ่มีผู้ใดบ่เก่งขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเก่งกันเบิดครับ แต่ว่าบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างเราอยาก อย่างผมเองที่ผมได้โพสต์ไปว่าบ่แม่นสอน บ่ได้มาสอนไผ แต่เรามาแนะนำแบ่งปันความรู้ที่เราได้ผ่านมานะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมามีหยังแหน่ที่ผ่านมานะครับ เนาะ อย่างมื้อนี้เองก็บ่ได้มีหยังหลายครับ แต่ผมสิมาแนะนำน้องน้องที่เกิดใหม่นะครับ บางคน ไอ้หนุ่มครับ ผมอยากเดินทางแบบสายอย่างของพี่หนุ่มเป็น อยากเป็นเหมือนพี่หนุ่ม อยากมีโอกาส ทุกคนมีโอกาสกันเบิดครับ ฟังนะครับ ทุกคนมีโอกาสกันหมด ขึ้นอยู่กับว่าน้องน้องสิค้นคว้ามันบ่ สิไขว่คว้ามันหรือไม่ แล้วพอได้รับสิทธิ์ได้รับโอกาส เราสิปฏิบัติตัวได้ดีส่ำใด สิครองเจ้าของได้ดีส่ำใดในการเฮ็ดงาน รับผิดชอบยังไงกับงานนะครับ อ่า บ่แม่นว่าได้งานดีแล้ว เอ่อ กลับกลายเป็นว่าบ่รับผิดชอบงาน ไม่สน ไม่เกี่ยว อันนี้ผมยกตัวอย่างซื่อซื่อนะครับ บ่ได้ว่าไผ บ่ได้พาดพิงไผนะครับ บ่ได้ บ่ได้ไป ไปพาดพิงไผทั้งสิ้น คือ คือ คือผมเว้าใน อ่า ความเป็นจริงบางอย่างที่มันมีอยู่แล้ว ก็มีให้เห็นหลายคนอยู่ครับ แต่เราก็บ่ได้บอกว่าไผดอก คือหนึ่งได้งานดี อ่า อ้ายชายให้โอกาส อ่า หรือหลายหลายคนเขาให้โอกาส พอเข้าไปเฮ็ดงานปุ๊บ โอ๊ย อยากไปอยากไปอ้ายอยากผมอยากไป ส่งผมไปแหน่ โอเค อ่า ส่งไป พอส่งไปปุ๊บได้งานแล้ว เฮ็ดหยังครับ ผู้เสียหน้าแม่นผู้ส่งไป คือหยัง อาจจะเมาเหล้าแหน่ เฮ็ดงานแหน่ก็บ่น บ่เต็มที่กับงาน บ่เอาใจใส่งาน บ่เหมือนความที่ตั้งใจว่าอยากไปอยากไปครับ ส่งผมไปแหน่ อ่า อันนี้มีครับ มีให้เห็นบ่อยไปนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกซึ่งที่ผมสิมาแชร์ประสบการณ์ในการเว้าเนาะ อาจสิผมบ่แม่นนักเว้าเนาะ อาจสิบ่ปะติดปะต่อ อาจสิเรียงลำดับบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ เนาะ แต่ว่าที่มานั่งเว้าก็คือช่วงนี้มันหยุดนั่นล่ะ เป็นช่วงโควิดนะครับ หยุดยาว ถือว่าหยุดยาว ผมก็ถือโอกาสได้พักผ่อน ได้มาอยู่กับลูก ได้มาเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับ ก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ ก็คือหมายถึงว่าหนึ่งก็คืออ่ะ อันดับแรกก็คือบ่ได้เว้าเรื่องกลองดอก แต่ว่าสิเว้าเรื่องในทางที่ว่าการเป็นอยู่ การไปอยู่ การเฮ็ดงาน ประสบการณ์ในการเฮ็ดงานเป็นจั่งใด คืออย่างผมเริ่มเล่ามานี่ล่ะครับว่าหลายคนอยากเป็นอย่างผมเนาะ อยากเป็นอย่างผม อยากมีโอกาส แต่ว่าการมีโอกาสแล้ว เขาเอิ้นว่าการครอง ครองตำแหน่งในการเฮ็ดงาน เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่าที่เราเฮ็ดได้ แต่ แต่นะครับ ได้แล้ว อย่าลืมเจ้าของนำ โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ คนเรา คือผมเนี่ย ได้รับโอกาสมาจากผู้ชวนเลยก็คืออาจารย์กล้า พี่กล้าศักดิ์รักตะวันนี่แหละ ชวนเข้ามาอยู่วงไหมไทยตอนนั้นเพิ่น อ้ายไหมเปิดวงใหม่ใหม่ปีสี่เก้า แต่ว่าน่าสิเป็นช่วงตุลา เอ้ย อ้าย ผมอยากไปอยู่นำเดะ ให้โอกาสผมแหน่ ตอนนั้นเพิ่นมีมือกลองอยู่ ผมก็เลยว่า เอ้า อยากไป ผมอยาก ผมอยากเลิกจากลำซิ่ง คือเท้าความนิดหนึ่งครับ แต่ก่อนนั้นผม ผมเกิดจากลำซิ่ง ผมเป็นมือกลองลำซิ่ง ก็คือผมตีให้ อ่า น้องแพรวพราวแสงทองนะครับ ตอนนั้นเป็น เป็นตีกลองนำเพิ่น ก็ยอมรับว่าผมเองเริ่มตีกลองเป็นคือ ตอนนั้นเขาเอิ้นว่าทางสถานีตำรวจนะครับ ทางป๋าเทพ ป๋าเทพนิกรนี่ เพิ่น เพิ่นพากันมีวงดนตรีตำรวจ ผมเองก็ได้เริ่มฝึกมาจากตรงนั้นล่ะ นิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็มาโดดมาอยู่กับน้องแพรว น้องแพรวเป็นลำซิ่งแต่ตั้งแต่น้อยแต่อยู่ ม. พู้นล่ะ เลาก็ให้โอกาสผมมาอยู่นำ ผมก็ค่อยค่อยฝึกฝนไป ฝึกฝนไปเรื่อยเรื่อยครับ ครูพักลักจำแหน่ แต่กี้บ่มี วี ซี ดี ครับ ยุคที่ผมเริ่มแรกไม่มี วี ซี ดี มีก็หายากครับ ต้องเข้ากรุงเทพ ในการสอน YouTube ก็ยังไม่มี ผมก็เลย อ่า ไต่เต้ามาจากหนองแพ้ว พอจบจากหนองแพ้วผมก็เลยเข้ามาอยู่กับพี่ไหมปีสี่เก้า ช่วงเดือนประมาณเดือนธันวา พฤศจิกาครับ เพิ่นออกงานไปแล้ว สักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยหยุด พอหยุดผมเลยก็เลยโทรหาพี่กล้า พี่กล้าครับผมอยากไปแรงแท้ พี่กล้าว่า โอเค นี่คือโอกาสของโต ช่วงนี้หมู่อ้ายเข้ามาซ้อมใหม่ ในการเล่นบ่ได้ปานใด อ้ายกล้าว่าจั่งซี้ ผมก็เลยถือโอกาสไป ก็เลยลาน้องแพรวว่าอ้ายสิไปอยู่พู้น อ้ายสิไปอยู่กับพี่ไหม ให้อ้ายไปหาประสบการณ์เพิ่มซะ เนาะ โอเค ต่างคนต่างหาประสบการณ์ครับ ตอนนี้คือจั่งน้องแพรวครับ เลาก็บ่ธรรมดาเนาะ ผมก็เลยมาอยู่กับวงไหมไทยก็คือประมาณเดือนพฤศจิกา เข้ามานะครับ โดยที่อาจารย์โต้งขับรถมาส่ง โต้งมือซาวครับ มาอาจารย์กล้า มาพ้อพี่กล้ามื้อแรก อยู่สำนักงานกับพ้อพี่ไหมหัวหน้าไหมไทย ดีใจครับที่เข้ามาบ้านหลังนี้ ก็เข้ามาตั้งแต่พู้นก็เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะครับ <laughs> จักโดนบ่โดนแล้วเนาะ สิบ สิบสี่ปีที่เข้ามา สิบสี่ปีครับที่เข้ามาอยู่วงไหมไทยแล้ว จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ล่ะครับผม ทุกอย่างก็ผมเริ่มลำดับคือหยังที่พอได้โอกาสจากพี่กล้า ทีแรกยอมรับว่าถอดใจ เหนื่อย เพราะว่าคนเคยเล่นลำซิ่ง เล่น เล่นเสร็จ อ่า ไม่ถึงบ่สว่างแล้วกลับบ้านนอน บ่ได้ไปเดินสายยาวคือ คือ คือจั่งหมอลำหมู่เด้อครับเดี๋ยวนี้ ก็ท้อเดะ ปีแรกท้อ ซ้ำบ่หนำพอไปเกิดเจอสเกลวงใหญ่ วงเบ้อเร่อ แล้วก็ไปเล่นใส่พี่ไหม ซึ่งเพิ่นเป็นระดับอยู่แล้วเนาะ เพิ่นมา เพิ่นเป็นระดับหัวหน้าแล้ววงใหญ่แบบเคยผ่านมาอยู่แล้ว ให้เราไปเจอสเกลวงใหญ่ผมบอกเลยว่า เราคิดว่าเราแน่ ตอนที่เราออกจากกระโดดจากน้องแพรวขึ้นมาคือจากลำซิ่งขึ้นมาเนี่ย ทุกคนนี่คิดว่าเจ้าของแน่ พูดถึงว่านะ พูดถึงว่าคือขึ้นใหม่ใหม่นี่นะ ตอนนั้นผมก็ว่าเจ้าของคัก โอ้ยตีได้เบิดสบาย พอขึ้นไปเท่านั้นล่ะครับ ซ้อมมื้อแรกได้ครับ มื้อสองก็ได้ครับ มื้อสามก็ได้ จนออกงาน อย่าลืมนะครับ มันมีนะครับ หมูสนามจริงครับ สิงสนามซ้อม เขาเอิ้น พอออกไปงานแรกครับ เกือบล้มครับ ตีกลองเกือบล้ม เกือบล้มเพราะหยัง ตื่นเต้น เพราะว่าตอนซ้อมบ่ได้ใส่เครื่องใหญ่เดะครับ ใส่ประมาณหนึ่ง ทีนี้ ก็เลย ก็เล่นเรื่อยมานี่ล่ะ มื้อแรก มื้อสอง มื้อสาม มื้อสี่ค่อยเริ่มมีความมั่นใจ มั่นใจก็ ก็ค่อยค่อยไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยเรื่อย จนออกงานไปได้สักประมาณเดือน เดือนครึ่งมั้งผมจำบ่ผิด ปัญหาที่ตามมาคือปัญหาที่สองก็คือหยัง เราไม่เคยเดินสาย เราไม่มีการเตรียมพร้อมตัวเอง ไม่มี เอ่อ อุปกรณ์การนอน อาบน้ำยังไง กินข้าวยังไง ตอนนั้นทัน บ่ทันได้รู้ เพียงแต่ว่าไปใหม่ใหม่กำลังมันหลาย ก็ยังเลย ก็ยังตีได้อยู่ ทีนี้พอเล่นไปเดือนกว่าแล้ว เริ่มออกงานคักคักแล้ว อ่า เขาเอิ้นว่านอนบ่พักผ่อนบ่เต็มที่ นอนบ่เป็นเวล่ำเวลา บ่เป็นสัดเป็นส่วน เท่านั้นล่ะครับ ได้เรื่องครับ ได้เรื่องคือหยัง ตีบ่ได้ครับ ตีบ่ได้คือหยัง ตีไปตีมาล้มครับ สั่น ล้ม เพราะหยัง คุณไม่ได้นอน นั่นก็คือประสบการณ์ที่ผมเจอ ก็คือบ่ได้นอน บ่ค่อยได้นอน เพราะว่าหยัง เราบ่เคยเดินสาย พอไปเจอปุ๊บก็ถือว่าหนักนะครับ เพราะมันก็เกือบสอดแจ้งเนาะตอนนั้น ก็บ่ได้นอนก็เริ่มตีบ่ดีละ เอาง่ายง่ายว่าตีบ่ดีละ บัดทีนี้ก็เริ่มมีคำตำหนิเดะว่า เอ้ย มัน มันบ่ได้จั่งซี้จั่งซี้ซั้นเนาะ เออ แล้วทีนี้ต่อจากนั้นมา จิตใจเริ่มคิด ตอนนั้นคิดว่าเจ้าของแน่ เริ่มคิดว่าเอาไปมาพอเล่นไปคักคักไปเจอมืออาชีพอย่างหมวดอาจารย์กล้าเนาะ หรืออีกหลายหลายคนที่ตอนนั้นรวมกัน มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยอ่อน อ่อน โน้ตได้บ่ ถ้าได้งูงูปลาปลาเขาเอิ้นว่าบ่ได้ครับ ก็ส่ำบ่ได้นั่นล่ะ บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดทีนี้ แต่ดีว่าจิตใจเราเนี่ย เริ่มจากเก่ง จะทำยังไงให้คนดูถูกเราไม่ได้ จะเฮ็ดจั่งใดให้คน อ่า ยอมรับเจ้าของให้ได้ แม้กระทั่งให้อ้ายไหมยอมรับว่าเรานี่ทำได้ ตีได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ผมเสาะเลยครับ โชคดีอย่างหนึ่งผมตอนนั้น ก่อนอยู่กับน้องแพรวนั้น ได้ไปพ้ออาจารย์คนหนึ่ง ซึ่งแกก็ใจดีแกก็เรียนเนาะ อ้ายโรจน์ อาจารย์โรจน์ พนมไพร หรือโรจน์นะ พนมไพรนี่แหละ ผมก็เลย อ่า ติดต่อไปหาอ้ายโรจน์อีกเทื่อว่าอ้าย ผมอยากเรียน อยากเรียนอีหลีอีหลอ เพราะทีแรกน่ะรู้จักกันนี่คือบ่ได้เรียน เลาก็แนะนำซื่อซื่อ นั่นคือเขาเอิ้นว่าการแนะนำน้อง น้องให้รู้พื้นฐาน ทีนี้ผมก็เลยว่า โอ้ อยากเรียน เอาจริงเอาจัง ผมต้องเฮ็ดให้คนดูถูกผมบ่ได้ ผมต้องไปกว่านี้ ผมต้องเป็น พอปีสี่เก้ามันสิข้ามมาปีห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่จนฮอดเดือนพฤษภา อ้ายไหมปิดวง ตอนนั้นอ้ายไหมก็เริ่มเข้าแกรมมี่ไปเซ็นสัญญาแกรมมี่แล้ว เพื่ออัดเพลงชุดน้องมาคำว่าใช่ชุดแรก ไปอัดแล้วแต่บ่ทันได้ปล่อย เพิ่นมาปล่อยคือหลังปิดวง โอเค ช่วงปิดวงปั๊บ ผมเองก็เดินทางลงกรุงเทพ ซึ่งคนบ่เคยไปกรุงเทพพี่น้องรู้จักดีเนาะว่ามันตื่นเต้น นอนบ่หลับจักสิไปลงไสกูสิตกไสบ่รู้ ไปฮอดปุ๊บ ลง อ่า จริงๆเขาต้องลงหมอ หมอชิต ผมลงไสรู้บ่พี่น้อง ลงรังสิต <laughs> นั่ง ผมต้องนั่งรถจากรังสิตเนี่ยเหมาแท็กซี่ไปส่งอยู่มีนบุรี เพื่อไปหาอาจารย์โรจน์ ไอ้โรจน์นั่งท่าผมจนฮอดสองโมงเช้าบ่นอน ท่าลูกน้องไป <laughs> โอเค ไปปุ๊บก็ดีอยู่ครับ เป็นยังบุญตรงที่ว่าอาจารย์โรจน์ โรจน์ ณ พนมไพรนี่ เลาดีตรงที่ว่าเด็กมาจากอีสานด้วยกัน ผมก็บ่ได้มีเงินตอนนั้น มีเงินแค่ค่ากินค่ายาค่าติดตัวไปแค่นิดนิดหน่อยหน่อย อ้ายโรจน์บ่เอาเงินค่าสอนกลองนำผมเลยแม้สักบาทเดียว ช่วยกันแค่หยัง แค่ค่าน้ำค่าไฟอยู่ห้องซื่อซื่อ เปิดแอร์ให้ผมนอนพร้อม ไปฝึกอยู่จักเดือนวะ รอบแรกอ้ายไปฝึกจักเดือนวะ สามหรือสี่เดือน สามเนาะ ประมาณสามเดือน ผมอยู่กับพี่โรจน์ ฮ้วย จนบ่อยากมาบ้านพู้นแหล้ว <laughs> กำลังม่วนครับ กำลังม่วน เริ่มมีไฟ คือได้ฝึกคัก ไปฮอดก็ฝึก ฝึกกัน โอ้ เช้ามาแลงมาฝึก แลงมาไปงาน เช้ามานี่สามโมงผมต้องมานั่งฝึก สองชั่วโมง สามชั่วโมงอย่างต่ำ แล้วก็พัก พักกินข้าว พักผ่อนอีกนิดหนึ่ง ซ้อม จนฮอดบ่ายสามถึงสี่โมง ออกเฮ็ดงานกับอ้ายโรจน์อีก นั่นคือ คือความมานะอยากเฮ็ดอยากเป็น ก็คือนั่นน่ะคือเริ่มไปเรียนคือตอนนั้น ทีนี้จบจาก อ่า ไปเรียนกลับมา มาซ้อมเข้าวงอีก เก่งบ่ ไม่ได้ครับ ปีแรกแทบไม่ได้อะไรนะ ได้พื้นฐานมาจริง แต่ก็ยังไม่ได้อะไร โน้ตก็ยังบ่ทะลุ บ่ว่าทะลุสิ ยังบ่ได้คือเก่า ได้แค่ประปราย นิดนิดหน่อยหน่อยนับห้องได้ ผมสิบ่ได้เว้าถึงเรื่องโน้ตนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าที่ไปเริ่มไปเรียนนะครับ โอเค หลายคนสิว่าถามว่าผมไปเรียนมาแต่ไส อาจารย์โรจน์พนมไพร หลายคนสิถามว่าเลาเป็นไผ เลาเป็นมือกลองเอ๋ พจนา แล้วก็มาอยู่จินตหรา เอ่อ ไปหลายวงอยู่เดะ ไอ้อาจารย์โรจน์นี่ อินทรีอีสานก็แม่นครับ อินทรีอีสานคือ แมน มณีวรรณครับ เอ่อ เลาไปเรียนกับอาจารย์เล็กทีโบน ไอ้โรจน์ไปเรียนกับอาจารย์เล็กทีโบน เป็นค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่ยาว ถ้าไผบ่รู้จักอาจารย์เล็กทีโบน ก็ลองไป search ดูนะครับว่าแกเป็นใคร แล้วพี่โรจน์ได้อาจารย์ดีอีกคนหนึ่งที่แนะนำไอ้โรจน์หลังจากพี่เล็กทีโบนก็คืออาจารย์อุ อาจารย์อุใดอาจารย์มืออุคัมภีร์ครับ พี่อุมือกลองคัมภีร์นี่เอง อันนี้เป็นอาจารย์หรือเป็นอ้ายที่ดีมาก แนะนำหมู่ผมเด้ในการจั่งซี้จั่งซี้อ้ายอ้ายครับ ผมข้องใจลูกนี่มันตีจั่งใดผมแบบนี้ผมมีปัญหาอ้ายเฮ็ดจั่งใดแก้ปัญหาได้ ไอ้อุให้คำปรึกษาดีครับ ใครรู้จักพี่อุได้รู้จักพี่อุ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ที่เริ่มเริ่มแรกครับ อี พี แรกผมสิเว้าถึงเรื่องนี้ประมาณนี้ อย่ารำคาญกันนะครับ ต้องติดตาม อี พี ต่อไปนำ ที่นี่หลังจากกลับมาซ้อมวงผมก็ออกวงอีกรอบหนึ่งก็คือน้องมาคำว่าใช่มันดัง พอดังปุ๊บ นั่นก็ซึ่งเฮ็ดเฮ็ดให้ผมนี่ได้บีบเจ้าของอีกทีนึงว่าเราเป็น backup ให้ศิลปินใหญ่ขนาดนี้ เราจะตีกากๆไม่ได้ ตีกากๆคือหยัง ตีตามใจเจ้าของเลยก็ไม่ได้ บางคนบอกว่าเอ้ยต้องต้องเจ้าต้องสิตีกันเลยตัวบ่ตีคือแผ่นเข้าใจครับ แต่ถ้าเราไปเป็น backup ศิลปินณจุดนั้นคุณจะเข้าใจว่าเราต้องตีให้เหมือนให้ดีที่สุด เพราะว่าหยังคุณเป็นศิลปินคุณ backup ให้ใครคุณ backup ให้ไหมไทยคุณก็ต้องตีให้ไหมไทยดีที่สุดบ่ตีเพลงบอดี้สแลมซะคือไปตีเพลงไหมไทยเข้าป่าเข้าดงไม่ได้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมต้อง active ขึ้นไปอีก active คือหยังจบปีน้องมาคำว่าใช่ ปีนั้นงานหลายมากของพี่ไหมนะครับ ผมต้องย้อนกลับไปเรียนอีกหนึ่งรอบ ก็คือก่อนสิเข้าชุดบ่าวพันธุ์บืนเอ่อบ่าวพันธุ์พื้นเมืองชุดแรก ชุดที่สองคือชุดใจบ่มักดี อ่า ผมก็ต้องย้อนกลับไปเรียนกับไอ้โรจน์อีกเหมือนเดิมครับ สี่ครั้งนี้สามเดือนเหมือนกัน สามเดือนนี้บัดที่นี่บ่แม่นฝึกพื้นฐานครับ กลับไปหาไอ้โรจน์เที่ยวนี้เลาก็บ่เอาเงินคือเก่าหั้นล่ะ เอ่อ ไปเรียนเทคนิคในการเล่นอีหลี ในการเริ่มเบิ่งโน้ต ลูกฝึก ต่างต่างเพิ่มหนักเข้ามา กลับไปเที่ยวนี้เสียเงินหลายตรงที่ว่าต้องเข้าห้องซ้อมครับ ต้องลงกลองจริง ตีกลองจริง อ่านโน้ตจริง วันละสามชั่วโมงเหมือนเดิม ผมต้องไปเช่าห้องในกรุงเทพในการฝึก ก็คืออาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ เพราะว่าค่าเช่ามันแพงอยู่เดะแต่กี้ แต่ว่าเราต้องลงแป้นซ้อมซะก่อน ก็คือซ้อมใส่แป้นซ้อมซะก่อนให้แน่ใจแล้วปุ๊บก็ค่อยไปลงกลองจริงนะครับ กลับมาปุ๊บ อ่า ก็ค่อยไต่เต้ามา จนมาชุดที่สาม อาจารย์โลดนำผมมาที่ ที่พี่น้องเห็นมี มีมือกลองอยู่สองคนในตีในยุคนั้น ตีปะทะกัน นั่นก็คือเริ่มซึมซับหลายๆขึ้น หลายๆอย่างขึ้น กับอาจารย์โลดนะครับ โอเค คือ อี พี นี้ผมสิเว้าประมาณนี้ก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนนี่ครับ ลองพิจารณาเบิ่งว่าการสู้ชีวิตเนี่ย ผมเล่ามาแค่ย่อๆก่อน อยากให้รู้แค่ว่า ถ้าได้งานดี ได้เจ้านายดี หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ จงรักษามันไว้ครับน้องๆ ผู้ที่เกิดมาในรุ่นนี่แหละ ได้งานดีแล้ว รักษาดีๆครับ หน้าที่เจ้าของ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ โอกาสไม่ได้มีบ่อยครั้ง โอกาสดีๆนะครับ ผมบ่ได้ตีเก่ง บ่ได้เลิศเลอคือไผครับ เพียงแต่ว่าเรามีความขยันแหน่ อดทนแหน่ เท่านั้น ตีกลองผู้เดียวค่ำ ค่ำแจ้งมานี่ห่วย ว่าสิเป็นสิบปี ผู้ตีค่ำแจ้งมาหนักกว่าผมก็มีครับ คืออาจารย์เยอะ อันนั้นเป็นยี่สิบปีพู้นเด้อนะ โอเคครับ อี พี นี้คลิปนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อี พี แรกเป็นการเล่านะครับ เล่าประวัติในของให้ฟังแหน่ แล้วก็แนะนำให้น้องๆนี่สู้ๆนะครับ ในการเฮ็ดงานได้งานดี ให้รับผิดชอบงานนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดมะลำกำก้อยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าพ้อกันครับ พ้อกัน อี พี หน้าเดี๋ยวสิเป็นการ อ่า แชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดงานที่นี่ว่าทำงานแล้วทำยังไงให้ครองเจ้าของได้โดนๆ รักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันติดตามนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ช่องหนุ่มไหมไทย อ่า หนุ่มไหมไทย Official มั้งถ้าผมจำบ่ผิด จำห้องของเจ้าของบ่ได้ เย็ดเค นะครับ สำหรับ อี พี นี้ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ